ในคลิปนี้นะครับจะมาอธิบายว่าโลโก้เนี่ยมีผลต่อธุรกิจยังไงและมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนมาติดตามกันเลยฮะสำหรับโลโก้นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวแทนของบริษัทขององค์กรของธุรกิจของเราเลย นอกจากโลโก้จะเป็นสัญลักษณ์ที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อให้คนจำได้ตราตรึงได้นะครับเข้าใจในตัวธุรกิจได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วนั้นโลโก้เนี่ยยังเป็นตัวที่ใช้ในการสื่อสารหลักกับลูกค้า และก็เป็นตัวแทนของการนึกถึงบริษัทของเราด้วยนั่นเองนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่บริษัทเกิดใหม่ทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องพิจารณาเรื่องโลโก้ให้ดี และบริษัทเก่าๆทั้งหลายที่เปิดมาหลายสิบปีก็นิยมที่จะปรับเปลี่ยนโลโก้ให้ทันสมัยให้ดูโดดเด่นอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับดังนั้นโลโก้จึงเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วนะครับในการดำเนินธุรกิจต่างๆในการทำ marketing ด้วยนั่นเองนะครับแต่ในทางฮวงจุ้ยโลโก้ก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะโลโก้เนี่ยจะเป็นตัวแทนนะ represent ถึงเจ้าของด้วยนั่นเองนะครับเวลาใครก็ตามเห็นโลโก้ของเราเขาก็จะนึกถึงบริษัทและถ้าคนใดคนหนึ่งเห็นโลโก้ของเรานึกถึงบริษัทของเราในทางที่ถูกต้องกับหลักพลังงานฮวงจุ้ยด้วยก็จะยิ่งเสริมให้คนเจ้าของนั้นมีพลังงานที่ดีเข้าไปอีกนั่นเองนะครับดังนั้นการออกแบบโลโก้ที่ดีเราจึงอาจจะต้องพิจารณาถึงปัจจัยหลักๆถึง2อย่างด้วยกันอย่างที่1ก็คือให้เราพิจารณาปัจจัยของธุรกิจนั้นๆว่าต้องออกแบบรูปลักษณ์อย่างไรเพื่อให้คนจำโลโก้กับธุรกิจของเราได้ยกตัวอย่างแบรนด์ดังๆของโลกนะครับเช่น Apple นะครับก่อนหน้านี้โลโก้ Apple ก็เป็นสีสันใช่ไหมแล้วก็เกิดการเปลี่ยน adjust ใหม่นะครับให้กลายเป็นโลโก้เหมือนที่ปัจจุบันเราเห็นนะครับหรือบางครั้งมีการปรับเล็กปรับน้อยอยู่ตลอดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลให้ถูกต้องตามหลักธุรกิจของเขาด้วยนะครับจากสีสันเป็น Apple โลโก้ปัจจุบันที่เป็นเงินเงินก็บ่งบอกถึงการเปลี่ยนจากธุรกิจที่มีความทันสมัยมากขึ้นและก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นโลหะนะครับก็จะเหมาะกับธุรกิจธาตุที่เป็นเงินเงินทองทองนั่นเองนะครับหรือของ Xiaomi นะครับที่มีการปรับ curve เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็ทำให้เกิดเป็นกระแสคนก็พูดถึง Xiaomi มากขึ้นคนก็จำ Xiaomi ได้มากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้ว curve เล็กน้อยตรงนั้นเนี่ยไม่ได้แก้กันง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมันมีความรู้ความคิดมีสัดส่วนที่เกิดขึ้นถูกต้องปรับให้มันกลายเป็นทรงที่มีความเป็นธาตุทองมากขึ้นสอดคล้องกับธุรกิจของ Xiaomi ที่เป็นเทคโนโลยีนั่นเองด้วยนะครับกับปัจจัยที่2ก็คือเราต้องออกแบบโลโก้ให้เหมาะสมกับดวงชะตาของเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะโลโก้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของเจ้าของธุรกิจดังนั้นถ้าโลโก้นั้นสื่อสารหรือส่งพลังที่ดีต่อตัวเจ้าของธุรกิจก็ย่อมได้รับพลังงานที่ดีจากหลักการนี้ด้วยนั่นเองนะครับโดยโลโก้นั้นเราสามารถออกแบบแบ่งได้เป็น5ธาตุแต่เราสามารถดีไซน์ได้เป็นหมื่นๆแสนๆล้านๆรูปแบบจากการใช้5ธาตุนี้เลยนะไม่มีซ้ำกันเลยเด็ดขาดนะครับซึ่ง5ธาตุนี้ก็จะเกิดจากการที่เราใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของเจ้าของก็ได้นะครับมาคำนวณว่าธาตุไหนเยอะธาตุไหนน้อยในดวงชะตานะครับและเราก็เสริมธาตุที่ ขาดเนาะให้กับเจ้าของคนนั้นก็จะช่วยให้เรารู้ว่าเขาชอบธาตุอะไร และเราก็เอาข้อมูลของธาตุนี้ไปออกแบบโลโก้นั่นเองง่ายๆ basic เลยนะครับและถ้าเกิดองค์กรที่มีหลายๆคนนะมีหุ้นส่วนเราก็จะนิยมใช้แค่กรรมการนะหรือกลุ่มคนที่มีอำนาจสูงที่สุดก็ได้ หรือบางทีใช้แค่ CEO ก็ได้ด้วยซ้ำนะครับมีลูกศิษย์นะครับก็เข้ามาปรึกษาให้ช่วยออกแบบโลโก้ให้นะครับสำหรับธุรกิจเปิดใหม่รวมถึงบางธุรกิจด้วยนะครับที่เปิดมานานแล้วนะครับ50 ปีขอให้ปรับให้ใหม่นะครับซึ่งพอเราลองทำลองปรับไปผลปรากฏว่าเขาขายดีขึ้นเขามีหนทางมากขึ้นทั้งที่ในช่วงโควิดเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่แย่มากสำหรับธุรกิจของเขานะครับแต่พอได้รับการปรับไปเขาก็ไปเจอหนทางใหม่นะครับก็ไปผลิตนะเป็นหน้ากากผ้าแทนนะครับจากที่ธุรกิจผ้าซบเซาก็กลายเป็นเจริญมากๆเลยในช่วงเวลานี้นี่แหละครับก็เป็นวิธีคิดนะครับในการออกแบบโลโก้ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันโลโก้เนี้ยจะช่วยเป็นตัวแทนในการสื่อสารนะครับและยังสามารถเป็นตัวแทนที่ส่งพลังงานบวกให้กับเจ้าของได้อยู่ตลอดชีวิตด้วยตราบที่ยังมีแบรนด์มีโลโก้นี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับจึงเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้ออกแบบให้เหมาะสมได้ทั้งธุรกิจและกับเจ้าของนะครับเสริมดวงให้กับเจ้าของได้ตลอดเวลานั่นเองครับ